ค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันกับมิวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันจันทร์นะจ๊ะก็จะมาอัปเดตเรื่องการทำบ้านนะคะเพื่อนๆวันนี้อยู่ในห้องนอน <laughs> อยู่ในห้องนอนนะคะ บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะที่ฟินแลนด์เนาะมิวไม่ได้ไปดูเห็ดเลยนะคะ ก็ที่จริงพรุ่งนี้เข้ากะบ่ายแล้ววันพุธพฤหัสศุกร์เข้ากะเช้าแต่ทางหัวหน้านะส่งข้อความมาวันนี้บอกว่า นิพาเธอสามารถเปลี่ยนมากะบ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็โอเคฉันตกลงเพราะว่าหมิวชอบกะบ่ายมากกว่ากะเช้านะคะเพราะว่าเราจะได้นอนตื่นสายนอนประมาณ9 โมง 10 โมงเงี้ยโอเคแล้วเข้างานบ่ายโมงเลิก3 ทุ่มเงี้ยโอเคนะคะ ก็แฟนก็จะได้นอนหลับสบาย นอนหลับได้ตื่นสายอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะมันก็โอเคเพราะว่ามิวก็ชอบกะบ่าย <laughs> มากกว่ากะเช้ากะเช้าต้องตื่นแต่เช้ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะข้อดีก็คือกะเช้าไปจะได้เลิกไว แล้วก็แต่ง่วงนอนไงตอนเช้านะส่วนกะบ่ายก็ได้นอนตื่นสายเลิกดึกอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ส่วนตัวชอบกะบ่ายนะคะ เขาก็เปลี่ยนวันนี้เขาโทรมาเหมือนกันนะคะวันหยุดมิวเนาะเขาโทรมาบอกว่าให้ไปทำงาน ได้ไหมแต่เราอะไม่ได้ตอบเขานะคะ เหมือนเขาขาดคนเนาะช่วงนี้เพราะว่าที่ทำงานนะคะจะ ลูกค้านะคะคนแก่มีคนติดโคโรนานะประมาณ4 คนนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีพนักงานด้วยติดโคโรนาติดโควิดนะคะก็เลยขาดคนทำงานนะคะส่วนตัว <laughs> นี่ ไม่ได้ตอบไปนะคะมิวขี้เกียจนะวันนี้วันหยุดเนาะแล้วก็อยากนอนอยากพัก แค่วันเดียวเองนะคะหยุดเนาะก็เลยไม่ไปหรอกก็เลยไม่ได้ตอบเขานะพรุ่งนี้เข้ากะบ่ายนะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะคะเมื่อวันศุกร์เมื่อกี้วันที่9เดือน9เมื่อกี้นะคะก็ได้ลงเสาเอกเสาโทไปแล้วนะคะเย่นะคะก็ ให้แม่นะคะไปเตรียมพวก ทำพิธีนะคะมิวก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอะไรบ้างนะคะก็ ลงเสาเอกเสาโทเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็จะเป็นตามประเพณีเขมรบุรีรัมย์นะคะ <laughs> ไม่รู้นะคะว่าคนภาคกลางว่าภาคอื่นๆจะทำแบบเหมือนกันไหมแต่แถวบ้านเราก็ประมาณนี้พูดเขมรพูดอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้ดูนะคะ
កូនចៅបានលឺជាលឺក្មេងលឺអុយបានថ្ងៃឬថ្ងៃល្អជាល្អអើយអេយាយតាក៏សូមផែនទីផែនធរណីធរណីនេះហើយสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบอนที่อยู่ที่อาศัยโอជាល្អល្អជាអយាយតាបានមក
ช่วงนี้อาจจะล่าช้าหน่อยเพราะว่าฝนตกพายุเข้าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะมิวก็เข้าใจเขานะเพราะว่าเราสร้างบ้านช่วงนี้มันก็จะ ฝนตกเยอะนะคะแล้วก็น้ำท่วมด้วยเนาะบ้านเราทั้งระยองทั้งบุรีรัมย์ก็น้ำท่วมในเมืองนะ พัทยากรุงเทพอะไรเงี้ยเนาะก็หลายพื้นที่นะคะน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆพายุเข้าเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะ แบบบ้านที่เราทำแรกๆเลยนะคะเราดูไปเนาะแล้วเราไปบอกช่างนะว่าเท่าไหร่นะก็ประมาณ 650,000 แต่ เรามีเพิ่ม คือเราไม่เอาโรงจอดรถเนาะเราก็เทคานเพิ่มอีก 50,000 แล้วก็ยกสูงอีก ยกสูงอีก60เซนนะคะก็50,000รวมทั้งหมดนะคะที่ต้องจ่ายก็คือ 750,000แต่เราน่ะจ่ายไปแล้ว 500,000เหลืออีก 250,000นะคะยังไม่รวมพวกชักโครกพวก สุขภัณฑ์นะคะต่างๆเนาะที่เรายังไม่ได้จ่ายนะคะอันนี้ก็ต่างหากนะคะ ถ้ารวมไปแล้วก็น่าจะ8นั่นแหละเลข8เลข9นะคะ เดี๋ยวรอดูกันเนาะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่า บ้านจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ทำไปแล้วเนาะก็ทำไปเลยตอนแรกโทรไปบอกพ่อว่า จะยกไหมจะยกแบบยกสูงไหมอะไรเงี้ยพ่อว่าก็ตามแบบนั่นแหละไม่ต้องเอาหรอก เปลือง เดี๋ยวเองจ่ายอีกอะไรเงี้ยเพิ่มอีกเดี๋ยวไม่มีจ่ายอะไรเงี้ยมิวก็ว่าไม่เป็นไรหรอกไหนไหนก็ทำแล้วอะไรเงี้ยก็ทำไปเลยทำไปเลยยกไปเลยเผื่ออนาคตฝนตกหนัก เผื่อเขาเท ดินข้างบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเทดินเทอะไรไปก็อาจจะทำให้บ้านเราเตี้ยแล้วก็เพิ่มไปเลยไหนๆก็ทำแล้วก็ทำไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ <laughs> โทรไปหาพ่อกับแม่ วันหยุดอย่างเงี้ยมิวจะโทรไปตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็โทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาว่าเนี่ยทำนู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มแล้วนะคะช่วงนี้ฝนตกก็เลย อาจจะ ล่าช้าหน่อยมิวก็เข้าใจนะมิวไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ แต่น้องบอกว่ามึงอย่าให้เขาหมดเร็วนะเดี๋ยวโดนทิ้งงานอะไรเงี้ยนะมันก็กลัวน้องชายนะคะมิวไปถาม ติดผ้าม่านบ้านยังไม่เสร็จเลยไปถามลองไปถามเขานะว่าแพงไหมอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> น้องบอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูติดเอง <laughs> ไอโกนะคะแม่พ่อแตงโม นั่นแหละมันก็เลยเดี๋ยวกูทำเองให้มันทำนะคะ ก็จะซื้อผ้าไปให้มันติดเองอะไรเงี้ย โทรไปหากีโน่เมื่อเช้าเต้นให้ดู ไปเรียนอยากไปโรงเรียนทุกวันอะกิโน่ ตอนนี้มิกะนะคะก็อยู่บ้านนะคะยังไม่ได้ทำงานนะคะเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆถามมาแฟนได้งานใหม่ทำแล้วหรือยังอะไรเงี้ยยังนะคะ ตอนนี้นะคะมิกะก็สบายดีนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำหนักลงนะคะจากที่ตั้งแต่เป็นโควิดมาลงไปโอ้โหตอนนี้เหลือ80กว่า84 85นะคะทำไมหมิวไม่ลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่เป็นโควิด แฟนน้ำหนักลงนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นคนเบื่ออาหารไม่ค่อยกินนะคะไม่ต้องบอกหลายครั้งว่าเธอต้องกินข้าวนะต้องอะไรเงี้ยเหมือน ไม่หิวนะคะตั้งแต่เป็นโควิดมาแล้วก็น้ำหนักก็ลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปออกกำลังกายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเหมือน เหนื่อยนะมันเหนื่อยง่ายนะคะแล้วก็เลยไม่ได้ไป ก็โอเคเขาก็ขับรถไปส่งหมิวทุกวันนั่นแหละไปเช้าเย็นกลับไปเย็นไปบ่ายแล้วก็ไปรับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะช่วยหมิวแพ็คของส่งลูกค้า ก็ไปส่งไปรษณีย์อะไรเงี้ยเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนมผึ้งนะคะก็มีแล้วนะคะที่ฟินแลนด์นะคะตอนนี้มีบ้าง5กระปุกนะจ๊ะ65 ยูโรนะคะเพื่อนๆ ส่งฟรีจ้านี่นะคะอันนี้สั่งมาจากไทยนะก็สามารถเช็ค บาร์โค้ดได้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่หมิวนะคะสั่งมาจากที่ออสเตรเลียนะคะรอเดือนนึงนะคะยังไม่ได้นะคะนมผึ้งนะคะสั่งมาจากออสเตรเลียหมิวก็เลยส่งข้อความอีเมลไปบอกว่าฉันขอยกเลิกของนะฉันรอนานมากเลยลูกค้ารอนานมากเลยขอยกเลิกนะเขาก็เลยโอนเงินกลับมาคืนเหมือน ทางธนาคารนะหมิวก็เลยไหนๆก็สั่งของมาจากไทยแล้วสั่ง ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมานะคะมันก็เลยสั่งนมผึ้งมาจากไทยเลยดีกว่าอะไรเงี้ย ถ้ามาจากไทยนะคะของมาจากไทยเงี้ยมันจะสามารถเช็คบาร์โค้ดได้ตรงนี้แต่ถ้าสั่งมาจากออสเตรเลีย ไม่สามารถเช็คได้เพราะมันเป็นของนอกนะคะก็จะมีแค่พวกภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอันนี้ก็คือบริษัทที่นำเข้าจากไทยนะเขาทำมาใหม่นะคะนี่ทำมาใหม่แล้วเขาก็ติด บริษัทเขานะคะ Nature Plus Nature King นะคะ นี่นะคะแล้วก็เขียน ทำเป็นสติกเกอร์สามารถเช็คได้ในไลน์นะคะขูดก่อนนะคะแล้วก็เช็ค นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นมผึ้งถ้าใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้เนาะ ก็ ไม่ได้หายไปไหนนะคะหมิวก็ทำงานทุกวันเลยนะทำงาน บางทีหยุดแค่วันเดียวอาทิตย์หนึ่งเงี้ยเหมือนทำงานเข้ากะเนาะมันเหนื่อยนะคะมันก็เลย ไม่ได้ทำคลิปพอตื่นเช้ามาเอ้ยตอนแรกคิดว่าเอ้ยจะทำคลิป อะไรเงี้ยพอตื่นมาปุ๊บเหนื่อยนะคะก็เลยไม่ทำแล้วอะไร <laughs> เหมือนมันรู้สึกเหมือนแบบ มันชินอะเหมือนแบบ ทำไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเหมือนแบบ มันเบื่อนะคะเบื่อ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ไปทำงานก็มีความสุขดีนะคะดูแลคนแก่ช่วยคนแก่ช่วย ลูกค้าอะไรเงี้ยก็มีความสุขมีทั้งเครียดมีทั้ง เครียดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะงานเยอะบางวันแบบ8คน9คนนี้ก็ไม่ไหวนะคะเมื่อวันไหนนะเสาร์อาทิตย์ นะคะงานจะค่อนข้างหนักเพราะว่าพนักงานไม่พอเนาะจะมีข้างล่างแค่3ข้างบนแค่3เงี้ยหมิวก็ได้ดู8คน8คน8คนนี้ก็คือว่าเยอะนะคะ แล้วต้องวิ่งแล้วมีเพื่อนบางคนร่วมงานบางคนในแต่ละกะอะไรเงี้ยเขาเอาเปรียบเราเขาไม่ค่อยช่วยเราอย่างเงี้ยเขาขี้เกียจนะคะเอาแค่ยังคนดูแลยาเอาแค่3คน4คนเงี้ย ถ้าช่วยให้ข้าวให้น้ำอะไรเงี้ยก็ยังโอเคนะ อันนี้เขาไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ เราวิ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อย เหนื่อยเราอะทำมีสามคนอีกทำอยู่แค่สองคนอีกคนนึงไม่ช่วยอะไรเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะคะ เป็นคนต่างด้าวเหมือนกันแหละ แต่เป็นคนทางนู่น ปากีตุรกีพวกอิรักอะไรเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้เหมารวมนะ เป็น บางคนอะ บางคนเอาเปรียบเรา มันว่าฉันให้ยา ฉันให้ยาอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ช่วยอะ <laughs> ขี้เกียจเอาเปรียบเรา เอาเปรียบเรานะคะ คนฟินก็ลาบ่อยนะคะ เพื่อนๆ คนบ้านนี้คนฟินนะ คนบ้านนี้นะ ลาป่วยบ่อยมากมากมาก <laughs> เจ็บนิดเจ็บหน่อยไปแล้วลาป่วย ไอ้คนหัวดำนี่ทำแล้วทำโอ้โหทำแบบ เหมือน ขาดคนนิดนึงเดี๋ยวฉันมาทำเองขาดคน คือคนไทยเรานะคะ คนเอเชียเรานะคะทำแบบ คนขยันนะคะ ไม่ค่อยขี้เกียจคือทำ ให้เขาทำอะไรก็ทำอ่ะ ไม่ค่อยเถียงเขาเหมียวไม่ค่อยอะไรนะให้อะไรทำมันก็ทำหมดช่วยหมดทุกอย่างนะคะ ไม่ค่อยเอาเปรียบใครนะคะ มีงานให้ทำก็ทำนะคะตอนช่วงนี้ก็มีแรงทำก็ทำไปก่อนเนาะเผื่อในอนาคต แก่ตัวไป <laughs> แก่ตัวไปก็ลำบาก ตอนนี้มีแรงทำยังเด็กอยู่ก็ทำไปเก็บเงินไปทำ นู่นนี่นั่นอยากได้อะไรก็เก็บ ทุกอย่างนะคะ ก็อันนี้ที่มิวทำเนี่ย เป็นน้ำพักน้ำแรงของมิวเองเลยนะคะมิวไม่ได้ขอ สามีหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะ คือเราจ่ายเอง ทุกอย่างคือทั้งหมดเลยนะคะ คือเราภูมิใจมากๆเลยนะคะ ภูมิใจแล้วก็ เราไม่ต้องเดือดร้อนสามีหรือว่าอะไรนะคะ เป็นเงินเก็บที่เราทำงานอะไรเงี้ย คือภูมิใจมากๆเลย <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าใครสนใจนมผึ้งก็สามารถทัก Facebook มาได้นะคะหรือว่า Line เนาะ Line ก็จะมี ID Line นะคะ 0880845560 นะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ในฟินแลนด์ค่ะมิวส่วนมากมิวก็จะโพสต์ขายในเพจสาวบุรีรัมย์เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ โพสต์ขายในกลุ่มขายอาหารในฟินแลนด์นะคะอะไรเงี้ยเนาะก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ <laughs> ว่าเป็นยังไงอนาคตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ